อีกแล้ว มีปัญหาอีกแล้วนะครับ มีปัญหาจริงๆนะ คือเดี๋ยวผมจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับ คือผมเนี่ย พื้นที่ข้อมูลในเครื่องเนี่ยมันเต็มนะครับ มันไม่ได้เต็มหรอก มันใกล้จะเต็มนะ เหลือประมาณสองกิก ผมเนี่ยก็เลยไปล้าง Data ในเครื่องนะครับ ก็คือ Data เนี่ยมันก็คือไฟล์ขยะหรือว่าไฟล์ที่มันค้างๆอยู่ไม่ว่าจะเป็นพวกแอปพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำการล้างไปให้หมดเลยนะ ผมก็ได้ทำการล้าง Data มันใช่ไหม และเสร็จทีนี้เนี่ยผมก็กำลังจะอัดคลิปเกม Raft นี่แหละ แต่พอเข้ามาในเกมครับ ไฟล์เกมที่ผมเล่นไว้เนี่ยมันหายไป ซึ่งแบบผมแบบช็อกมากตอนแรก ช็อกจริงๆนะ ผมก็เลยแบบ เอาไงดีวะ ตอนแรกกะว่าจะปิดซีซั่นนี้แล้วนะ ก็คือแบบไม่เล่นแล้วนะครับ ท้อมาก ผมก็เลยลบไป แต่สุดท้ายนะครับ เพื่อคนดูเนี่ย ผมก็เลยโหลดมานะ แล้วก็ได้ทำการสร้างอะไรเรียบร้อยนะครับ เออ จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาสร้างใหม่ ผมก็ได้ทำการขยายเพสร้างเตียงเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิม เพียงแต่ของที่เคยวางไว้ที่ไหนมันก็จะไม่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผมเล่นใหม่หมดเลย โอ้โห โคตรเสียดาย เฮ้ยกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็มีกับผมในเกม Raft Survivor นะครับ หรือ Survivor on Raft นั่นแหละ เออ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะ ท่านผู้ชมก็น่าจะได้เห็นแล้วนะครับว่าไฟล์เกมเนี่ยมันหายไป คือผมก็ไม่คิดว่า Data เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มันมีพ่อค้ามาว่ะ พ่อค้า ใช่ปะมันขึ้นอะไรด้านบนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย เอ้ย มานี่หน่อย อ้าว อ่า โอ้โห พ่อค้ามาครับท่านผู้ชมฮะ ไปถึงอีก เบาเสียงเกมหน่อย มันดัง มันดัง ปึ๊บ โห มีอะไรขายมั้งวะ สองร้อยแน่ อันนี้สามร้อย อันนี้คืออะไรหีบ อ๋อ ตะปูขายได้ เราเอาเศษเนี้ยขายไป แล้วก็เศษผ้าคีริ้วขายไปด้วย โอเค เราจะไม่ขายเชือกนะ เพราะว่าเชือกเนี่ย มัน อืม มันหายากอะ่ะ อืม โอ้โห ห้าร้อย ขายไปเลยครับ โอเค ได้มาห้าร้อยบาท ดิน โอ้โห ดินได้หนึ่ง ไปเถอะพ่อ โอเค ขายของแล้วซื้ออะไรได้มั่งอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ พิมพ์เขียว อันนี้คือพิมพ์เขียวฮะ อันนี้คืออะไร เราว่าลองซื้ออันนี้มาดีไหม อ่า โอเค ซื้อมาแล้วฮะ เอาล่ะ ซื้อมาแล้ว พ่อไปเลย บ๊ายบาย พ่อไป ไปเลยครับพ่อไป โอเค ลงจากเรือ โอ้โห เหมือนพ่อมดอะ เหมือนพ่อมดอะ โอเค เอาล่ะ เราทำการซื้อของไปแล้วเนี่ย part นี้เราจะทำอะไร part นี้เรากะว่าจะสร้างถังเก็บน้ำ เออ จะสร้างถังเก็บน้ำแล้วก็จะสร้างเกี่ยวกับ เออ ที่เลี้ยงปลาด้วย ที่เลี้ยงปลานี่ไม่แน่ใจว่าสร้างได้หรือยังนะ เออ จะสร้างอ่างเก็บน้ำแล้วก็ที่เลี้ยงปลานะครับ เราสามารถทำที่เลี้ยงปลาได้ เออ โอเค นี่ไงถังเก็บน้ำที่เราบอก ปึ๊บ อ้าว นี่ไง มาแล้ว ถังเก็บน้ำหรอ เราก็จะสร้างไว้ประมาณตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยว ถังเก็บน้ำ สร้างไว้ประมาณมุมนี้ดีกว่า อ่ะ สร้างเลย โอเค สร้างมาแล้ว เมื่อเราได้น้ำมาแล้วเนี่ย ตอนนี้เรายังไม่ค่อยหิวน้ำ แต่ดื่มน้ำกันดีกว่า โอเค เดี๋ยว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  อุ้ย โอ้โห อืม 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 ออกไป เออ อย่า อย่า ไอฉลาม เล่นทีเผลอ โอเคมา ต่อไปเราก็จะสร้าง เออ ที่เลี้ยงปลา ก็ใกล้ๆกับถังเก็บน้ำเลย นะ เอาละ part นี้ ปึ๊บ ก็คือสร้างของตกแต่งบ้านแล้วก็ของยังชีพนะ พวกแก้วน้ำที่เรามีน้ำอยู่เนี่ย เราก็ใส่ไป เก็บน้ำมา ปึ๊บ เท เก็บน้ำมา ปึ๊บ แล้วก็เท เอาละ แล้วก็จุดไฟ โอ้โห ตอนนี้โคตรมืด เดี๋ยวขอนอนก่อนดีกว่า นอนเพื่อข้ามวัน อ่า ตื่นแล้ว รู้สึกจะหิวแล้ว รู้สึกจะหิวแล้วตอนนี้เนี่ย เฮ้ย ตรงนี้ปรื๊บ โอเค ไปละครับ อาหารเราจำได้ว่าเราไว้อยู่ในกล่องนี้นะ นี่ไง เฮ้ย กินกินกิน ฟืบ อาหารเช้า อ่า เพิ่ม ปิ้งปลารอ ปึ๊บ โอเค น้ำได้แล้ว เก็บน้ำมาครับ ปึ๊บ อ่า ดื่มทั้งสองแก้วเลย อ่า วางไปทั้งสองแก้ว ฟึบ ปึ๊บ วางไป โอเค เมื่อเราได้น้ำมาแล้วเนี่ย เราจะนำมาใส่นี่เลย บอกเลยอันนี้ได้ใช้แน่นอน เวลาเรายังไม่ได้หิวน้ำหรือยังไม่ได้อะไรเนี่ย เราก็สามารถเอาน้ำเนี่ยเผารอได้แล้วก็นำมาเก็บได้ พอเวลาเราหิวเราค่อยกรอกน้ำออกมากิน ไง โคตรล้ำ ระหว่างนี้เราก็จะฝืบนี่แหละ ไง โถบอกเลย ชึบ นี่สามารถตักน้ำบนแพได้ด้วย โคตรล้ำอ่ะ อ่า ใส่ฟืน เราต้องมีแก้วน้ำเอาไปกินด้วยดีกว่า นี่ตอนนี้ผลผลิตเราก็กำลังงอกเงยนะ บอกเลย หรือว่ามันโตมามันจะเป็นต้นไม้สูงๆแบบสูงๆใหญ่ๆ เอ้ยเราได้โปเตโต้มา สวย ปลูกเลยไหม ปลูกโปเตโต้เลยไหม เอาไหม โหยนี่พังซะแล้ว เอามา ครับครับ ปึง มาอยู่ใกล้ๆเฮียอย่างงี้ก็ดีดีครับ เออ ตอนนี้มีโปเตโต้ว่ะ ปลูกอีกสักอันก็คงไม่เสียหาย ฟืบ ปึ้ง วางไปเลย แล้วก็นำดินออกมา ฮึบ ตรงนี้ แล้วก็เอามันฝรั่งออกมา เอาล่ะ แล้วก็ตักน้ำตรงนี้ แล้วก็ใส่ลงไป โอเค จะไปไหนเจ้ากล่อง มาหาข้าวเสียก่อน แล้วว่าเราจะต้องคาบอันนี้รอแล้วล่ะ เออ อยากได้ฉมวกเหล็กว่ะ ตอนนี้เท่ากับว่าภารกิจของเราก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ หรือว่าเราจะตกแต่งบ้านเพิ่ม อะไรที่มันสามารถตกแต่งบ้านเพิ่มได้วะ ก็เอาเป็น part นี้ก็ ตกแต่งแค่นี้ก่อนละกันนะ เพราะว่าตอนนี้เลเวลก็ยังไม่ปลดล็อก อืม เอาปลานี้มาเผาดีกว่า อ่า เผารอ เผารอ โอเค ช่างสบาย เอ้ยเอ้ย อยู่ไหนวะ อยู่ไหน มึงมาดิ มึงมาดิ ไอฉลาม อืม อืม เอ้ย พังพอดี ฟืบ เก็บมา ใบตองเนี่ยเป็นส่วนที่บอกเลยว่าอยากมีเครื่องผลิตใบตองมาก เพราะว่า มัน หาค่อนข้างยากอะ่ะ แล้วเวลา เราเอามาคราฟเนี่ยมันได้ค่อนข้างน้อย เออ เราก็เลยอยากแบบ มีเครื่องสร้างใบตอง อันเนี้ยจากใจมีมีเครื่องสร้างใบตองสักเครื่องเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบสะดวกสบายมาก กินน้ำ สักเล็กน้อย โอเค เอาน้ำมาก่อน ค่อยกิน ตอนนี้เนี่ยเหมือนเรื่องน้ำเราจะไม่ขาดแคลนแล้ว อาหารเราก็ไม่ขาดแคลนแล้ว แถมยังมีที่นอนอีก โอ้โห โคตรสมบูรณ์แล้วตอนเนี้ย เหมือนของในตัวเราเริ่ม เอ้ย เก็บได้ว่ะ เฮ้ย แล้ว เราปลดล็อกเลเวลไปเลเวลสิบเอ็ดแล้วว่ะ โอ้โห สวยเลยครับ อย่างนี้ถ้ามันฝรั่งเราโตแล้วเราสามารถปลูกได้ไหม อ๋อ นี่ไง มันสามารถกินเป็นอาหารได้ เยส เอาว่ะ เอาว่ะ เก็บก่อนครับ เก็บก่อนครับ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งกิน อย่าเพิ่งแหลก โอเค เฮ้ย เราได้ปืนว่ะ แกเราได้ปืนนะ ปึ๊บ โอเค เก็บไปเลย พวกปืน พวกเปิง นี่เลี้ยงเลย โอ้โห ตัวเล็กน่ารัก โอเค ตอนนี้เราได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เฮ้ย อันนี้เราสามารถใส่ลงไปได้ไหมอะ อ่ะ ใส่ เอ้ย เก็บออกมาทำไม เก็บออกมาทำไม น้องออกจะน่ารักดี โอเค ใส่ไป ดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะยังไม่มีไฟนะ ว่าไหม ยังไม่มีไฟนะตอนนี้เนี่ย เราว่าเราต้องมีไฟแล้วว่ะ มันดูมืดเกิน เอาจริงเราก็สามารถนอนได้นั่นแหละ แต่มันไม่นอนไง ฟึบ ใส่ไปฮะ อ่ะ เผลอกินเฉย เผลอกินอีกแล้ว เอาล่ะ เดี๋ยวเรานอนข้ามคืนไปก่อนละกัน ปึ๊บ เอาล่ะ ตอนเช้าแล้ว โอเค อ่า โอเค สำหรับ part นี้นะ ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และที่สำคัญนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ๊งกิ๊งคริสต์มาสผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อืม